นายบัวลาทิพวรรณ ก็เป็นคนอยู่จังหวัดศรีเกษ กิ่งศิลาราช อำเภอศิลาราชนะครับ ก็มาทำงานอยู่สมุทรปราการหมอไปตรวจว่า ตรวจเลือดแล้วว่าเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดครับตอนแรกๆนะครับเริ่มแรกสุด ก็เป็น แบบว่าเป็นไข้แล้วก็ปวดหัว แล้วก็ไปหาโรงพยาบาลที่สังกัดประกันสังคมครับ เขาให้ยาแก้ปวดแก้ไข้มา แล้วก็ไม่หายก็เป็นทุกวันอ่ะตกเย็นก็จะปวดหัว ต่อมาก็ เหงือกปวดเหงือกด้วยกินข้าวไม่ได้ ไปหาหมอหมอก็จัดยาแก้ไข้ แล้วแก้อักเสบให้ แล้วไปหาโรงพยาบาลที่ใช้ประกันสังคมตลอด ประมาณ15 วันแล้วก็ คราวพอเหงือกบวมแล้วก็คราวนี้ก็ปวดท้องขึ้นมาเลยคราวนี้กินอาหารลงไปนิดแน่น เดินไม่ไหวเลย หลังของแล้วก็มาหาหมอที่โรงพยาบาลอีกผมต้องการอยากให้ตรวจเลือดไง แต่ว่าหมอเขาไม่เป็นไรหรอกเขาก็จัดยาแก้ปวดท้องให้ ปวดท้อง ปวดเหงือกไม่รู้อะไรแล้วก็ยาแก้ไข้ ป้าก็บอกว่าไปเจาะเสียตังค์เลยผมก็เลยไปเจาะที่เมืองสมุทร ไปเจาะเมืองสมุทรทั้งหมอเมืองสมุทรก็บอกว่า เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว คุณต้องรีบรักษา ค่ารักษานี่สูงมาก เพราะว่าสูงมากเขาบอกว่าต้องไปที่โรงพยาบาลใช้ประกันสังคม คราวนี้เขาไปตรวจเจอ คุณหมอที่เคยตรวจโรคไข้โรคอะไรเขาก็ ดูหน้าเขาซีดเหมือนกันเขาตกใจเหมือนกัน เขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผมไปตรวจหลายทีอ่ะประมาณ15 วันน่ะผมไปหาหมอเนี่ยแค่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย คราวนี้ก็แนะนำบอกว่า ทางโรงพยาบาลรักษาไม่ได้เพราะว่าไม่ ทางโรงพยาบาลนี้รักษาไม่ได้เพราะว่าไม่มีหมอเรื่องด้านมะเร็ง เขาเลยแนะนำให้ไปศิริราช คราวนี้เขารู้แล้วว่า เป็นมาก เป็นแสนน่ะแสนกว่าเลยเม็ดเลือดขาวขึ้น นอนพักอยู่ประมาณ2 วันเขาให้วันที่28ให้คีโมเลย เขาเลยใส่คีโม ใส่ทั้งหมด7 ครั้ง7กระปุกวันแรกก็เป็นไข้หนักมากเลยครับ รู้สึกว่าหนักมากเลย ไข้แบบว่าหมอต้องช่วยกันนะ เช็ดตัวแล้วเอายามาให้กินเพราะไข้มัน ตัว รับครั้งแรก มันรู้สึกว่าหนักไงพอวันสองวันสามก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
ก็ไม่แพ้ไม่อะไร แต่ว่าหมอก็บอกอยู่หมอศิริราชก็บอกให้เซ็น รายรับเรื่องแฟนเรื่องอะไรเซ็นยอมรับเรื่องแฟนเรื่องอะไรเนี่ย
เป็นยอมรับ
เขาก็บอกว่าการให้คีโมเนี่ย50-50เหมือนกัน
อืม
มีขั้นเสียชีวิตได้น้าก็แนะนำครับ น้า เขาบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม ไปหาหมอมุกดีกว่าตอนนี้ข้าวกินได้เยอะขึ้น
ครับ เสียงก็มี
หรือ เสียงก็มีปกติไม่เหนื่อยครับ เวลาก้มอย่างนี้แต่ก่อนนี่มาก้มอย่างนี้ไม่ได้ครับ
พูด
จะวูบ สายตาที่ฝ้าฟางนี่ก็รู้สึกว่าชัดเจนขึ้น
แล้วพี่ทานแคปซูลวันละจำนวนเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็ครั้งละสามเวลาก็
เก้า
9รู้สึกว่า ทานวันแรกวันสองวันสามนี่ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าสายตาเคยฝ้าฟางก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
ขับถ่ายอะไรก็ปกติ ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เริ่มจาก คุณโบลาดีไหมฮะ คุณโบลาครับได้ประโยชน์อะไรจากแคปซูลจาก
ค่ะ
Operation BIM บ้าง ลองเล่า
ก็ แรกๆอาการเข้ามาก็
คีโมมาแล้ว
คีโมมาแล้วแบบว่ามี
ค่ะ
ก็มาพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะญาติก็มาเยี่ยมแล้วก็แนะนำผมให้มา
เจออาจารย์
หา
คีโมเพราะว่าเป็นอะไรครับ
มะเร็งหลวงในเม็ดเลือด
เป็นมะเร็งในเม็ดเลือด
เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดครับ
ค่ะ
แล้วก็ คราวนี้ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชก็ ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ออกมาก็มีญาติไปเยี่ยมแล้วก็แนะนำมา
ให้อาจารย์
คุณ หมอนี่ครับ
ครับ
อาจารย์มุกนะครับ
มุกค่ะ
ครับ
ก็เลยกินเทปชูนจัดเทปชูนให้ผมกินกับยา น้ำมังคุดน้ำมังคุดรู้สึกว่ากินสัก
น้ำไมเฮล ค่ะ
2-3 วันรู้สึกว่าดีขึ้นนะ
ก่อนที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM เนี่ยตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็
ไม่มีแรงตาผ้า
ไม่มีแรงนะตารู้สึกว่าฝ้าฟางลงมา
นั่งไม่ได้
ไม่ค่อยมีแรงนะ จะนั่งนานก็ไม่ได้
ครับ
ต้องคอยนอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทานอาหารได้
ก็ทานอาหารก็ได้อยู่แต่ว่า
ไม่อร่อย
ไม่มีแรงครับ
ไม่รู้รสชาติ
ครับขับถ่ายเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นก็ขับถ่ายก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะมันลำบากมัน
ลำบาก ค่ะ
แข็ง เวลาขับถ่ายนี่ลำบากนั่งแต่ละทีต้องโอ้ เจ็บไปทั้งตัวครับ
นอนหลับสบายไหม
ก็ตอนนั้นก็ ไม่ค่อยหลับสบายว่ามัน เราเป็นโรคอย่างนี้ผมต้องคิดหน่อยครับต้องคิด
ใช้ยังไงครับใช้กี่เม็ด
3 เม็ดก่อนอาหารเช้า
3 เม็ด ก่อนอาหาร
3 เม็ดก่อนอาหารวันละ 3 มื้อ
เป็นเวลา 3 มื้อ
สามมื้อสามเวลา
แล้วก็น้ำชนิดน้ำ
9 เม็ด อีก 1 ขวด
ครับ
1 ขวด
ครับ 1 ขวดครับ
ค่ะ
ต่อวัน โอเควันแรกๆที่ใช้รู้สึกยังไงครับ
วันแรกๆใช้ก็ รู้สึกว่า ตอนนี้ยังรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกเพราะมันเป็นครั้งแรกนะครับ พอ 2-3 วันก็รู้สึกว่า
ถ่ายคล่องขึ้น
ตาที่ฝ้าฟางนี่ก็รู้สึกว่า มองเห็นขึ้น
อืม
มองเห็นชัดเจนขึ้น
ครับ
แล้วก็ที่ว่าหน้ามืดก็รู้สึกว่า ไม่มืดแล้วพอก้มรู้สึกว่าไม่เป็นไรแล้ว
ความดันเริ่มปกติครับ
พอได้เดือนหนึ่งก็ไปเจาะเลือดดูก็ ไปเจาะที่คลินิกก่อนนะครับ เขาคุณหมอก็เลยดูผลเลือดออกมาบอกว่าหายแล้วขอจับมือด้วยครับแสดงความดีใจครับเพราะว่า คุณไม่มีโรคแล้วเนี่ย ผมก็ ตอนนั้น
นี่คือ 1 เดือนแรกแค่1 เดือนแรก
เข้าไป เดือนแรกนะครับพอเข้าไปผมบอกว่ามาเจาะเลือดเป็นอะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นมะเร็ง เขาก็เลยเจาะดูบอกว่านัดผมตอนเย็นมาดูผลตรวจนะ พอเขาดูผลตรวจแล้วก็ว่า ไม่มีนี่คุณปกติหมดแล้วนี่เดือนแรกนะครับ พอเดือนที่สอง
มันเดือน 22คืนที่29มิถุนาที่ครบค่ะ
ผม ครับ 29ที่ไป
ก็ 3 วันที่แล้ว
3 วันที่แล้ว 29 มิถุนา09
ครับ 2 วันที่แล้ว ผมก็เลยไป เจาะเลือดที่โรงพยาบาล
เมืองสมุทร
ที่ใช้ประกันสังคมนะครับ
ครับ
ตอนแรกพอเข้าไป ผมไม่ได้พูดอะไรก็ด่าผมอย่างเดียว ซัดใหญ่เลย ผมไม่ได้พูดเลยหมอบอกทำไมไม่เคยรักษา ผมก็บอกว่า ผมพูดอะไรไม่ได้เขาด่าอะไรโรคคุณมันถึงขั้น สุดท้ายแล้วนะ
สุดท้าย
ดูเลยเกล็ดเลือดคุณมัน
120,000
120,000แล้วนะ มัน คนปกตินี่มันจะอยู่ไม่ได้นะเขาบอกว่า ถึงขั้นรุนแรงแล้วนะเขาบอกว่าทำไมไม่ไปรักษา
ไตก็เสื่อมหมด
ถ้าไม่รักษาด้วยคีโมแล้วไม่มีทางหาย
อันนี้เขาดูจากผลเดิม
ครับ
รู้จักผลเดิมค่ะ
สมัยก่อนนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็ พอ ผมก็เลยว่า อย่างนี้ก็แล้วกันหมอไปเจาะผลเลือดให้ผมดูก่อน ให้ผมได้รู้ก่อนว่า
ค่ะ
ค่ามันไม่ดีขึ้นผมจะไปรักษากับหมอ
เออ
มงกุฎ
เออ
เขาก็เลยเจาะเลือดนะตกลงว่าจะเจาะเลือดให้คุณ พอเจาะเลือดแล้วเขาบอกว่าอ้าว คุณไปเอายาที่ไหนมากิน คราวนี้พูดกลับเป็นดี ตอนแรกๆก็ด่าผม
หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเจอหมอด่า
คราวนี้พูดเป็นดีเอ้า เขาก็เลยว่าเอาคุณไปเอายาที่ไหนมากินล่ะ ผมก็เลยบอกผมก็ยังไม่พูดอ่ะ 3-4 ครั้งคำผมยังเลยตอบขึ้นมาว่า ผมไปเอาสมุนไพรมากินครับ ผมกลัวไม่ได้ใบแพทย์นะครับ
กลัวไม่ได้ใบแพทย์ที่จะต้องไปทำงานต่ออีก
ครับ
อ๋อกลัวไม่ได้ใบแพทย์
เพราะว่าถ้าไม่ได้ใบแพทย์เนี่ย
ครับต้องการ
ใบรับรองแพทย์
หาไม่ได้ใบรับรองแพทย์ก็จะไม่ได้เงินเดือนนะคะ
แล้วก็ ครับไม่ได้เงินเดือน
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยตอบว่า ยาที่ดีนะ ขนาดแม่ผมยังไม่หายเลย
นี่คือคุณหมอพูดที่โรงพยาบาล
ขนาดผมเป็นคน ผมเป็นหมอรักษาแม่
ไม่ได้
แม่ผมเป็นมะเร็งแม่ผมยังไม่หายเลย เสียชีวิต ผมต้อง ลาบวชตั้ง1 ปี
เพื่อไปทำใจให้คุณแม่
แม่ผมก็ยังไม่หาย มียาดีนะ เขาบอกว่าดูแลให้ดีๆนะ ที่หมอสั่งให้กินอะไรก็ ระมัดระวังด้วย
อืม
ดีแล้วแหละเขาก็เลยนัดให้ผมมาทุกเดือน
มาตามผล
ค่ะ
ทุก
ของเดิมเนี่ยค่าเม็ดเลือดขาวอยู่ที่ 122,000ณปัจจุบันนี้วันที่29มิถุนาเหลือ
อืม เยอะมาก
6,060
อ๋อ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึง120,000นี่มันคือ
ค่ะ 120,000 คือ
ค่าไม่เลือดขาว
โหลดเกินไปแล้วเกินแล้ว
ค่าเลือดขาวที่คนปกติมีแค่10,000นะไม่เกิน 10,000นะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้จาก120,000เหลือ 6,000
ค่ะ ค่ะเหลือ 6,000ค่ะใช้แคปซูล2
โอ้โห ผมคิดว่าเป็น
เดือน
เยี่ยมมากเลย
ครับ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้คือจริงๆผมดู รายละเอียดของเรื่องของคุณบัวลาเนี่ยฮะตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย แล้วออกมาเนี่ยอาการมันดีขึ้นแล้วต้องให้เกียรติหมอเขานิดนึง
ค่ะค่ะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าที่หมอเขาว่าเนี่ยเขาไม่ได้ด่าหรอกนะเขาเพียงเดียวกังวลเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีว่าทำไมไม่ดูแลตัวเองอยู่ๆก็หายตัวไปเลยใช่ไหมเขาก็คงห่วงตรงนั้นแล้วก็อย่าไปโกรธคุณหมอเขานะแต่ก็คุณหมอก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทีนี้
เขา
หน้าที่ของเราในเมื่อเราใช้อะไรแล้วดีแล้วก็บอกหมอนะหมอจะได้มีโอกาสช่วยคนอื่นด้วยนะครับ
ใช่